ศรีสะเกษค่ะ คุณยายค่ะ ตื่นแต่เช้านะคะ ก็ปั่นจักรยานไปกดเงินหมื่นด้วยความดีใจ โดยจะใช้จ่ายอย่างประหยัดให้ถึงปีใหม่ค่ะ นางบุญชูพเดิม บ้านหนองคู อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเปราะบาง ตื่นแต่เช้าด้วยการปั่นจักรยานกว่า หก กิโลเมตรนะคะ เพื่อนำสมุดเงินฝากไปปรับยอดดูยอดเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล ซึ่งเมื่อได้รับการปรับสมุดเงินฝากแล้วนะคะ ก็พบว่าตนเองได้มีเงินเข้าบัญชี หนึ่งหมื่น บาท ก็ดีใจเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณรัฐบาลที่ไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ซึ่งเงินที่ได้มาก็จะนำไปใช้จ่ายในครอบครัวอย่างประหยัดที่สุด โดยจะพยายามใช้จ่ายให้ถึงปีใหม่ให้ได้
ขณะเดียวกันค่ะบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะที่ธกสสาขาวังหินเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรก็ได้มาช่วยดูแลจัดระเบียบการจอดรถและอำนวยความสะดวกค่ะเนื่องจากประชาชนต่างมาเข้าแถวนำสมุดเงินฝากมาปรับดูยอดเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเป็นจำนวนมากเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะให้ลูกหลานช่วยทำให้ค่ะช่วยปรับดูยอดกับทางตู้ เอ ที เอ็ม บางคนเนี่ยพอนำบัตรพอนำสมุดนะคะมาปรับแล้วพอเห็นยอดเงินเข้าก็มีสีหน้าที่สดใสค่ะขณะที่หลายคนก็ผิดหวังนะคะแต่ก็มั่นใจว่ารัฐบาลจะโอนเงินมาให้เพราะอยู่ในกลุ่มเป้าหมายตามหมายเลขบัตรที่รัฐบาลแจ้งมาก่อนหน้านี้ค่ะ
และในด้านในเคาน์เตอร์ที่ให้บริการฝากถอนเงินค่ะ ก็เต็มไปด้วยประชาชนที่มายื่นขอถอนเงินเป็นจำนวนมาก จนล้นออกมาด้านนอกสำนักงาน ซึ่งจากการสอบถามประชาชนส่วนใหญ่บอกว่ายังไม่รีบถอนมาใช้นะคะ หากจะถอนมาใช้เนี่ยก็จะใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น หรือถอนออกมาประมาณครึ่งหนึ่งก่อน เพราะในช่วงนี้อาจมีมิจฉาชีพรู้ อาจตกเป็นอันตรายได้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่บ้านเพียงลำพังค่ะ
อืมก็วางแผนการใช้จ่ายกันให้ดีๆนะคะผู้สูงอายุก็ให้ลูกหลานช่วยดูช่วยเช็คได้นะคะ
ค่ะ